สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่วัดระหารไร่จังหวัดระยองครับ
Okay.
หน้าศูนย์การค้าสตาร์ไอทีเซ็นเตอร์จังหวัดระยอง เทศกาลคเนศจตุรถี หรือวันประสูติขององค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ และขจัดซึ่งอุปสรรคและปัญหาทั้งปวง เริ่มขึ้นแล้วครับนายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานจุดเทียนชัยและกล่าวเชิญชวนครับ
ก็ขออยากเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดระยองนะครับที่อยู่ทั้ง8อำเภอถ้ามีโอกาสนะเดินทางมาโอกาสอย่างนี้มีปีละ1ครั้งอยากพวกเรามาร่วมกันบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นยึดมั่นจิตใจจะได้เป็นคนดีในสังคมร่วมกันครับขอบคุณครับ
ชมรมคนรักพระพิฆเนศร่วมกับจังหวัดระยองและโรงแรมสตาร์คอนเวนชั่นร่วมจัดขึ้นตามแบบฉบับโบราณของประเทศอินเดีย
องค์พระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ และเป็นเทพเจ้าองค์เดียวองค์โลกที่ศรัทธากตัญญูเคารพนับถือพระคุณของพระบิดาพระบรรดา
ตลอดงานนะครับอาจารย์ชัยวัฒน์เดชนทีเป็นประธานในการครอบเศียรครูและขอพรจากองค์พระพิฆเนศวันที่ 15 สิงหาคม 2566 ร่วมอัญเชิญองค์พระพิฆเนศส่งเสด็จสู่ทะเลณท่าเทียบเรือแหลมเจริญงานจัดไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมนี้ครับ การแก้ปัญหาน้ำเสียคลอง 20 ตำบลคลองหลวงแพ่ง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราระหว่างชุมชนกับหมู่บ้านบาลีบีชเริ่มขึ้นแล้วครับนายสุรชัยโคตรบุตรดีนายอำเภอเมืองฉะเชิงเทราแต่งตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาน้ำเสียในคลอง 20 โดยมีผู้แทนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสาธารณสุขจังหวัดกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้จัดการโครงการโมดิวิลล่าลาดกระบังบริษัทอนันตาดีเวลลอปเมนต์จำกัดผู้แทนภาคประชาชนและปลัดอำเภองานศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองฉะเชิงเทรารวบรวมข้อมูลน้ำเสียในคลอง 20 เสนอแนวทางแก้ไขน้ำเน่าเสียและรายงานความคืบหน้าให้นำอำเภอเมืองฉะเชิงเทราทราบเริ่มงานได้เลยครับ
Okay.
โครงการก่อสร้างสะพานข้ามคลอง 3 อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีโดยความร่วมมือระหว่างเทศบาลเมืองลาดสวายกับเทศบาลเมืองลำสามแก้วเพื่ออำนวยความสะดวกแก้ไขปัญหาการจราจรให้กับพี่น้องประชาชนถนนที่ลัดจากตลาดลาดสวายมาข้ามคลอง 3 บริเวณโรงเรียนเทศบาล 1 ขจรเนติยุทธลำสามแก้วครับ ติดป้ายโครงการจนป้ายซีดหมดแล้วทั้งสองท่านก็ได้รับเลือกเป็นนายกเทศมนตรีแล้วไร้วี่แววก่อสร้างเห็นเพียงท่อระบายน้ำค้างคาถนนหินคลุกผ่านครึ่งทางอีก2 ปีหมดวาระชาวบ้านจะได้ใช้สะพานหรือเปล่าครับ มารู้จักกองทุนการออมแห่งชาติและสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์ของกระทรวงการคลังที่แก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบได้อย่างเป็นรูปธรรมครับคุณปรียาพร ภาสนาวุฒิพงศ์คลังจังหวัดนครปฐมบอกว่ากองทุนการออมแห่งชาติเป็นการส่งเสริมให้ผู้ประกอบอาชีพอิสระมีวินัยในการออมเพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุครับ
ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีนะคะ ออมได้จนถึง 60 ปี พอ 60 ปีเนี่ยภาครัฐก็จะคำนวณเป็นบำนาญรายเดือนให้ท่านนะคะ อันนี้สิทธิประโยชน์
ออมขั้นต่ำ 50 บาทต่อเดือน สูงสุดไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี และรัฐช่วยออมเพิ่มให้อีกสูงสุด 1,800 บาทต่อปี เมื่ออายุครบ 60 ปี รับบำนาญสูงสุด 12,000 บาทต่อเดือนครับ ส่วนพิโกไฟแนนซ์คืออะไร คุณปรียาพรบอกว่าชาวบ้านที่ไม่มีเครดิตนะครับ จะไปกู้เงินกับธนาคารก็ต้องใช้เอกสารคนค้ำประกันยุ่งยาก ดังนั้นพิโกไฟแนนซ์ของกระทรวงการคลังจึงมาอุดช่องว่างตรงนี้ครับ
ผู้ประกอบการที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยเขาสามารถที่จะปล่อยกู้ โดยที่เขาไม่ได้เป็นแบงค์นะแต่ว่าเป็นเหมือน non-bank คล้ายๆแบงค์นะคะแต่ว่าเป็นบริษัทที่ปล่อยกู้อย่างถูกกฎหมาย
อย่าไปกู้เงินนอกระบบนะครับ ให้ไปกู้บริษัทพิโกไฟแนนซ์ที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลังนะครับช่วงถามแรงตอบแรงในจังหวัดนครปฐมมีบริษัทพิโกไฟแนนซ์ที่ใดบ้างจะได้ไปกู้ครับ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดเพลินมันนี่พิโก้นะคะอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะบริษัทสมาร์ทมันนี่73จำกัดอยู่ที่อำเภอสามพรานบริษัทเปรเดพิโก้จำกัดอยู่ที่อำเภอเมืองเหมือนกันนะคะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือบริษัท NP พิโก้จำกัดอยู่ที่อำเภอเมืองเหมือนกันอันนี้นครปฐมเรามี4บริษัทที่ได้รับอนุญาต
ทุกจังหวัดทั่วประเทศมีพิโกไฟแนนซ์ใดบ้างติดต่อคลังจังหวัดนะครับเจ้านายปูนปูน ติดตามป๋าแหงมจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ Facebook ข่าวป๋าแหงมทุกวันและ YouTube ป๋าแหงมรับเจ้านายปูนปูน